มาล่อใจฉัน ร้อนได้เรื่องเลยอ่ะ แค่แค่แค่แจกข้าวแล้วก็ ดุอาละวาดพวก นายน้อยหน่อยนึงนะ ร้อนเลยค่ะ ร้อนได้เรื่องเลย ดื้อจริงๆดื้อมากๆเลย เหงื่อแตกเลย เหงื่อแตกเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย อาบน้ำ ขอบคุณนะคะนั่งอยู่นะคะมันนั่งอยู่คนนั่งอยู่ สิบเอ็ดคนน่ารักมากเลยสิบสามคน ขอบคุณนะคะ <laughs> น่ารักจริงๆเลยรัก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  love love นะคะ love love ค่ะ อีกอีกอีกห้านาทีก็จะปิด stream นะคะขอบคุณนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวคืนนี้ <laughs> ก็จะ stream อีก stream สบายๆนะคะไม่ไม่ซีเรียส stream ให้มันครบชั่วโมง ให้มันครบหน่อย วันนี้ได้ยี่สิบชั่วโมงแต่ก็ไม่พอ คำนวณแล้วได้ยี่สิบชั่วโมงแต่ก็ไม่พอค่ะ เพราะเราไม่ได้มีในสต็อกเลย เพิ่งมาเริ่มทำจริงๆจังๆสองเดือน เดี๋ยวต้องทำคลิปอีก <laughs> ขอบคุณนะคะ ทานด้วยกันไหมคะ ทานพร้อมกันเลยก็ได้นะคะยกขึ้นมา จะไม่ทำไฮไลท์เยอะแล้วนะคะ จะทำแค่สองสามอันพอ มันเยอะไปมึน สองอันก็พอสองอันก็พอ ร้อนมากเลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ พลังบริสุทธิ์ขอบคุณนะคะ อ้าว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  นี่นี่นี่พ่อตัวใหญ่สายสวาท อย่าเกรี้ยวกราดน้องๆจงปกครองดูแลให้เหมือนดังแม่เลี้ยงเจ้า เป็นพี่ใหญ่นะ แทนที่จะเมตตาเด็กไม่มี ประวัติเราเนี่ยไม่อยากจะพูดนะ แม่ไม่อยากเอามาเล่าให้ เอฟ ซี ฟังนะ <laughs> แม่ไม่อยากเล่าให้พี่ๆเขาฟัง เรากัดแม่เรากัดแมวทั่วทั้งหมู่บ้านเลย แต่วันนี้เราไม่มีฟันแล้วอ่ะ เราแก่มากแล้วอ่ะ ไม่อยากจะเล่า ไม่มีใครเขารักหรอก คนเกเร วันนี้ยังไม่สำนึกยังหาเรื่องเด็กอีก หาเรื่องพวกเด็กๆอีก จะหยุดอันธพาลได้เมื่อเราเดินไม่ได้หรือไง หืม พูดเนี่ยเข้าใจหรือเปล่า ใจน้อย ไม่อยากจะหมิ่นเกียรติเจ้าหรอก <laughs> จริงไหมคะ ร้ายมากเลยอ่ะ เล่าให้ฟังนะคะ สมัย